หัวข้อถัดไปการบริหารจัดการข้อมูลอย่างไร้รอยต่อสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมด้วยระบบ PIMS โดยคุณสิงหดิศร์ จันทรักษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท ไอคิวบ์ จำกัด ตัวแทนจากเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทย โดยหัวข้อนี้บรรยายเป็นภาษาไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิงหดิศ จันทลักษณ์นะครับ ก็เป็น ซี อี โอ และก็ Co-founder ของบริษัท ไอ คิว นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทาง Software Park มาช่วยในการบรรยายเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลอย่างไร้รอยต่อสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม ที่จะเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนและภาระการทำงานด้วยระบบ PIMS หรือว่า Plant Information Management System นะครับ ก็เล่าถึงตัวผมเองนะครับ ก็จะมี background ทางด้าน ตัวฝั่ง Control แล้วก็ฝั่งของตัว Computer Engineering นะครับ แล้วก็มี background Experience ทั้งในส่วนของตัว เอ็ม อี เอส ในส่วนของฝั่งที่เป็น Consult นะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น Implement ในการเชื่อมต่อระหว่างตัวระบบ เอส เอ พี แล้วก็ระบบ เอ็ม อี เอส นะครับ รวมถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของตัวพลาสติก หรือว่าอุตสาหกรรมของตัวกระดาษนะครับ รวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษที่ทางมชธนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะมาพูดถึงระบบการบริหารจัดการข้อมูลกระบวนการผลิตเนี่ย ผมอยากจะชวนทุกท่านนะครับ มาคิดถึงว่าเฮ้ยทำไมถึงเราต้องมีระบบการบริหารและจัดการข้อมูลกระบวนการผลิตสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีระบบนี้ขึ้นมา แล้วระบบนี้เข้ามาช่วยอะไรเรานะครับ ปัญหาแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกโรงงานต้องเจอเหมือนกันนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของกระดาษในโรงงานที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลายมากๆนะครับ ก็เชื่อว่าถ้าสมมุติต้องการที่จะดูข้อมูลย้อนหลังไปเนี่ย ก็อาจจะต้องไปเปิดเอกสารอาจจะเป็นร้อยๆใบ อาจจะเป็นพันๆใบนะครับ ย้อนหลังกลับไป รวมถึงว่าถ้าเปิดเอกสารไปแล้วครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เจอค่อนข้างมากคือ อ่าน ลายมือของ supervisor หน้างานที่กรอกข้อมูลลงกระดาษเนี่ยอาจจะอ่านไม่ออกหรือว่ามีความผิดเพี้ยนไปได้นะครับ และอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า supervisor เนี่ยอาจจะกรอกข้อมูลที่ซ้ำๆกัน อาจจะลืมกรอกบ้างนะครับ เป็นปกติเลย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ เราเจอตั้งแต่โรงงานระดับที่เป็น ระดับหมื่นล้านจนถึงระดับ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเลยนะครับ เจอปัญหาคล้ายๆกัน เราก็เลยมองภาพว่าเฮ้ยทำไมถึงปัจจุบันนะครับ ใน process ของการกรอกข้อมูลเข้าระบบ หรือการจัดการข้อมูลเนี้ยมันมีวิธีการอย่างไรในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมครับ เขาว่าจะใช้พนักงานหรือ supervisor หน้างาน ในกระบวนการผลิตเนี่ยทำการจดข้อมูลลงกระดาษ จากนั้นกระดาษเหล่านี้ประมาณร้อยกว่าใบครับ จะใช้คนหนึ่งคนในการ key in เข้าระบบในทุกๆเย็น นะครับ และในทุกๆเช้าเนี่ยก็จะมีโอเปอเรเตอร์แต่ละแผนกไม่ว่าจะเป็นแผนกผลิต แผนกควบคุมคุณภาพ หรือแผนก Engineering เนี่ยมานั่ง generate report ให้ตอบโจทย์แต่ละแผนกนะครับ เราจะเห็นว่าโหกว่า Data จะมาถึงฝั่งที่เป็น operator level และ management level เนี่ยค่อนข้างนานมากๆนะครับ อาจจะมากกว่า หนึ่ง วัน เกิด lag time ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ลองคิดภาพว่าสมมุติถ้าการผลิตนั้นเป็นการผลิตที่ต้องการควบคุมคุณภาพนะครับ แบบ real time ว่าเราผลิตเนี่ยอยู่ในค่าควบคุมหรือเปล่านะครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะ track ได้แบบ real time ก็คงจะต้องเกิดเรื่องของ defect เกิดขึ้นกว่าจะมาแก้ไขก็อาจจะสูญเสีย loss ในการทำงานไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เองครับ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความไม่ real time ข้อมูล แล้วก็การที่ทำงานซ้ำซ้อนพนักงาน เราจะเห็นภาพว่าในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยกรอกข้อมูลเสร็จแล้วต้องมา key in เข้าระบบอีก ก็เป็นการทำงานซ้ำซ้อนพนักงานและ และต้องมานั่ง generate report ในทุกๆเช้า เราจะเห็น routine อย่างเงี้ยทุกๆวันครับในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วเราก็เลยมองภาพว่าโหแบบนี้มันก็เกิดปัญหาต่อมาก็คือว่ากว่าเราจะรับรู้ข้อมูลก็มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ลองคิดภาพแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิด defect เกิดขึ้นในรายการผลิตเนี่ยก็คงหยุดไม่ทัน ก็เกิด loss ที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตเกิดขึ้นนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่าเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยส่วนมากก็ยังเป็นพวกที่เป็นอนาล็อกอยู่ ก็เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยครับ ผู้ supervisor หน้างานก็ต้องไปดูว่าโอเค ตัวของเคาน์เตอร์เนี่ยมันนับถึงไหนแล้ว จดลงกระดาษว่าติดต่อทางโอเปอเรเตอร์ด้านบนขึ้นไปนะครับ เราก็เลยมองภาพว่าเออในการที่เราจะ migrate เนี่ยจากตัวโรงงานที่เขาใช้งานอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยจะ migrate ไปยังใช้แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงว่าในการที่เขาจะ migrate ตัว machine เนี่ยเขาจะทำอย่างไรทำให้เขาสามารถคุ้มทุนในการลงทุน อาร์ โอ ไอ ที่สุดนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบเจอในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยก็คือว่าแต่ละแผนกเขาไม่คุยกันครับ อาจจะเป็นไซโลแต่ละแผนกเลยด้วยซ้ำเช่นสมมุติว่าผมอยู่แผนกผลิตเนี่ย ผมต้องการข้อมูลจากแผนกควบคุมคุณภาพนะครับ ก็อาจจะต้องอีเมลไปขอ อาจใช้เวลาประมาณมากกว่าหนึ่งวันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอยู่แผนกควบคุมคุณภาพเนี่ยต้องการขอข้อมูลจากแผนกวิศวกรรมนะครับ ก็ต้องอีเมลไปขอนะครับ บางครั้งในการขอเนี่ยไม่ใช่แค่เกิดเรื่องของ lag time ที่เกิดขึ้นจากการขอ แต่อาจจะเกิดในแง่ของว่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยไม่ถูกต้องด้วย หรือว่าไม่พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาคลาสสิกของโรงงานเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็จากที่กล่าวไปครับปัญหาข้างต้นนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของการทำงานซ้ำซ้อนพนักงาน ในแง่ของการกรอกข้อมูลนะครับ การจัดการข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าการจะคำนวณข้อมูลให้ตอบโจทย์ เค พี ไอ หรือการติดตามข้อมูลแบบ real time ก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ทั้งในโรงงานระดับ ระดับระดับ Enterprise นะครับ ลงมาถึงระดับ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเลยนะครับ มันเลยทำให้เกิดว่าทำไมถึงแพลตฟอร์มการบริหารข้อมูลกระบวนการผลิตถึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะแพลตฟอร์มตัวนี้แหละครับ มันจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าวที่ผมกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเลย โดยที่ก่อนอื่นที่จะเข้าถึงแพลตฟอร์ม Plant Information Management System หรือว่าระบบการบริหารจัดการข้อมูลสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราต้องเข้ามาเข้าใจภาพของโรงงานก่อนว่า จริง ๆ แล้วโรงงานเนี่ย มีข้อมูลอะไรบ้าง แล้วในการเชื่อมต่อของข้อมูลของโรงงานเนี่ยเขาต้องการเชื่อมต่อไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ภาพนี้จะบ่งบอกให้ทาง คนที่รับชมอยู่นะครับ ได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วนะครับ ฝั่งที่ข้อมูลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ เขาเรียกฝั่งซ้ายคือ โอ ที หรือ Operational Technology นะครับ มันจะเป็นภาพที่มุมมองมองจากฝั่ง Operational Insight เข้ามาก็คือฝั่งโรงงานเข้ามานะครับ เป็นข้อมูลที่มาจากพวก SCADA พวก เอ็ม อี เอส หรือว่าพวกตัวระบบต่างๆ ในโรงงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ ไอ ที Information Technology นะครับ เป็น Business Insight มองจากภาพของ อี อาร์ พี เข้ามา ทีนี้ครับ สิ่งที่ยากก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ โอ ที กับ ไอ ที เนี่ยมัน integrate กันได้แบบไร้รอยต่อ ปัจจุบันครับ โรงงานส่วนมากก็คือใช้คนมานั่งกรอกเข้าระบบ ซึ่งในการกรอกเข้าระบบต่างๆเนี่ยจะเกิด lag time ที่เกิดขึ้นเยอะมากๆ แล้วมันไม่ใช่แค่มีแค่การกรอกแค่ข้อมูลเดียว มันยังมีหลายๆโมดูลที่ต้องการเชื่อมหรือ integrate กัน นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมอาจจะต้องย้อนกลับมาอธิบายเรื่องของตัว ไอ เอส เอ เก้าสิบห้า หรือว่าตัว International Society Automation เก้าสิบห้า ที่เขาได้ระบุทางมาตรฐานไว้นะครับ ว่าเขาแบ่งโรงงานเป็นกี่เลเวลนะครับ จริงๆในโรงงานเราเนี่ยเราอาจจะแบ่งง่ายๆนะครับ เป็นตั้งแต่เลเวลศูนย์ถึงเลเวลสี่ เลเวลศูนย์กับเลเวลหนึ่งเนี่ยผมขอมองเป็นเลเวลเดียวกันเลยละกัน การควบคุมด้านล่างนะครับ พวก พี แอล ซี ต่างๆ ซึ่งต้องการข้อมูลแบบ real time ระดับ millisec ต่อมาในชั้นด้านบนเนี่ยคือเลเวลที่ สอง คือ monitoring นะครับ ในชั้น monitoring เนี่ยก็เป็นพวก SCADA กับพวก เอช เอ็ม ไอ ซึ่งต้องการข้อมูลในระดับวินาที และชั้นต่อไปก็คือชั้นของ เอ็ม อี เอส หรือ Manufacturing Execution System นะครับ ก็คือในเลเวลที่ สาม ที่ต้องการข้อมูลระดับนาที และในเลเวลที่ สี่ เนี่ยก็คือชั้นของตัว Business Level หรือว่าตัว อี อาร์ พี เองก็ตามนะครับ ก็อาจจะต้องการข้อมูลในระดับชั่วโมง วัน หรือว่าในระดับเดือนเลยก็ตาม สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีความแตกต่างของ time frame การรับรู้ข้อมูลที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเฮ้ยแล้วเราจะเชื่อมกันแบบไร้รอยต่อได้อย่างไร ที่ไม่ต้องใช้คนมานั่งกรอก ที่ไม่ต้องใช้คนเนี่ยมานั่งเดินไปหน้างาน แล้วก็ไปนั่งจดข้อมูลลงกระดาษต่างๆนะครับ ตรงนี้เองนะครับตัวแพลตฟอร์มตัว Plant Information Management System เนี่ยจะเข้ามาเป็นแกนกลางในการผสานข้อมูลตั้งแต่เลเวลที่ ศูนย์ ถึงเลเวลที่ สี่ แบบไร้รอยต่อ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า vertical integration ในโรงงานนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆ ให้เห็นภาพมากกว่านั้นก็คือว่า ผมขอยก flow diagram จากทาง อี อาร์ พี ลงมา เช่นสมมุติว่าระบบ อี อาร์ พี เนี่ยทำการทำในเรื่องของตัว production planning มาว่าเฮ้ยวันนี้หรือว่าเดือนนี้ครับ เราจะผลิตที่ มีออเดอร์กี่ออเดอร์บ้างนะครับ เช่นสมมุติอาจจะวันนี้อาจจะผลิต ห้า ออเดอร์ จากนั้นออเดอร์เหล่านี้แหละครับ ก็จะถูกส่งลงมาที่ในส่วนของ M- MES ซึ่งในนี้ผมใส่เป็น MES Service ไว้นะครับ จากนั้นแล้ว MES เนี่ยก็จะทำการ planning เป็น daily base ว่าเฮ้ยในวันนี้จะมีการผลิตที่กี่โมง แล้วมีทั้งหมดกี่ออเดอร์ จากนั้นก็จะส่งแต่ละออเดอร์เนี่ยลงมาที่ในส่วนของตัว production execution เพื่อทำการผลิต เมื่อทำการผลิตเนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของตัว เค พี ไอ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า loss ค่า capacity หรือ energy consumption ต่างๆ เองก็ดีนะครับ รวมถึง เค พี ไอ ที่เป็น เค พี ไอ by industry ด้วยว่าแต่ละ industry เนี่ยก็จะมี เค พี ไอ ที่แตกต่างกัน เมื่อทำการผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการอัปเดต order หรือ เค พี ไอ พวกนี้ขึ้นไปยังชั้นของ อี อาร์ พี Service ชั้นของ อี อาร์ พี Service ก็จะทำการ monitor ในเรื่องของแผนว่า order เนี้ยผลิตตามได้ตามแผนไหม หรือว่ามีการ late หรืออะไรหรือเปล่านะครับ รวมถึงว่าตัว production performance เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ พวก เค พี ไอ ค่า ยกตัวอย่างนะครับ ค่า yield ค่า capacity ค่า loss energy consumption เป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยระบบของ MES เนี่ยก็จะทำการอัปโหลด อัปเดตตัวของ ตัวของค่า เค พี ไอ ต่างๆนะครับ ไปยังชั้นของ อี อาร์ พี เพื่อไปทำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว raw material ในการเคาะเรื่องของ operational cost หรือว่าเคาะเรื่องของพวกค่า loss ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะ เป็นภาพที่อธิบายให้ถึงว่าตั้งแต่ อี อาร์ พี ลงมาถึง MES แล้วก็ MES ลงมาถึงชั้นที่เป็นด้านล่างใน production execution เนี่ย มันมีการไหลข้อมูลอย่างไร และในการที่มันไหลข้อมูลกลับเนี่ยไปยัง อี อาร์ พี เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ ผมอยากจะบอกหรือว่าชวนทางทุกท่านคิดเนี่ยก็คือตัวระบบ ในส่วนของตัว Plant Information Management System หรือว่าตัว PIMS เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจถึง System Architecture ของมันให้ชัดเจนก่อน ก่อนที่เราจะ นำไปใช้งานนะครับ ตัวในโรงงานของเราอะครับ เราจะมีในส่วนแรกก็คือ operational data หรือว่า operational technology ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก พี แอล ซี SCADA นะครับ Meter หรือว่าระบบอื่นๆ เช่นระบบ LIMS Laboratory Management System หรือว่าหรือว่าพวก Inspection ซึ่งข้างล่างเนี่ยครับ แต่ละโรงงานก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป แต่ว่าให้มองภาพว่าก็คือข้อมูลที่ไหลจากโรงงานนะครับ ทีนี้ครับข้อมูลตรงนี้จะถูกคั่นกลางด้วยระบบแกนกลางที่ชื่อว่าตัว Plant Information Management System หรือว่าตัวระบบที่เราจะที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ส่วนต่อมาคือระบบตัวนี้จะเป็นตัวกลางในการที่จะตอบโจทย์ข้อมูล หรือว่าตอบโจทย์ในส่วนของตัว Manufacturing Service Data ด้านบนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Plant Monitoring การติดตามเรื่องของแผนต่างๆนะครับ Performance Monitoring ดูว่า เค พี ไอ ในวันนี้เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า Quality Management การบริหารจัดการเรื่องของคุณภาพนะครับ Maintenance Management การบริหารจัดการเรื่องของการซ่อมบำรุง รวมถึง Energy Management การจัดการเรื่องของคุณค่าพลังงานนะครับ ตรงนี้มันอาจจะยังมีเพิ่มเติมไปได้แล้วแต่โรงงานว่าต้องการจะดูอะไรนะครับ เอส ศูนย์ หก อาจจะเป็น ตัวที่แตกต่างออกมา เอส ศูนย์ เจ็ด อาจจะมีเพิ่มมาแล้วแต่โรงงานนะครับ สามารถดีไซน์ได้ รวมถึงว่าเมื่อเราตอบโจทย์ทั้งในส่วนของตัวการเชื่อมต่อเรื่องของตัว Service Data แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลไปยังในเรื่องในส่วนของตัว Business Level ก็คือตัว อี อาร์ พี ด้วยเพื่อให้ตอบโจทย์พวกโมดูลต่างๆของ อี อาร์ พี รวมถึงเราสามารถที่ integrate data พวกนี้ครับในโรงงานเนี่ยเชื่อมไปยัง corporate level ที่ต้องการดูพวก business อ่า business intelligence พวก บี ไอ ต่างๆนะครับบน Power Platform เองก็ดีพวก Power บี ไอ เป็นต้นนะครับ ทีนี้พอกลับมาครับ ผมก็อาจจะแบ่งได้เป็น สาม ส่วนหลักๆเลยก็คือ operational data Manu- Manufacturing Service Data แล้วก็ ไอ ที Data นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมีการรับรู้ข้อมูลที่แตกต่างกันเบื้องต้นทางด้านขวามือเนาะด้านล่างเนี่ย operational data เนี่ยต้องการความ real time ของ data ค่อนข้างสูงเลย แต่ตั้งแต่ชั้นของ service data ขึ้นไปชั้นของตัว ไอ ที data เนี่ยต้องการแค่เป็นลักษณะ transaction based เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะนำตัวแพลตฟอร์ม Plant Information Management System เนี่ยมาใช้เนี่ยเราต้องเข้าใจภาพก่อนว่าโรงงานเรามีข้อมูลอะไรบ้างด้านล่างนะครับ รวมถึงความต้องการข้อมูลเนี่ยที่เราต้องการใน Service Data ให้ตอบโจทย์ ตั้งแต่ Supervisor Level Operator Level และ Management Level เนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง ถ้าเราออกแบบตรงนี้ได้ชัดเจน เราเข้าใจข้อมูลตรงนี้ชัดเจนนะครับ ก็สามารถที่จะทำในส่วนของตัวระบบตรงนี้ ได้อย่าง ได้อย่างครอบคลุม แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งโรงงานนะครับ ทีนี้อธิบายไปถึงระบบ ระบบ Plant Information Management System เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอธิบายต่อในส่วนของตัวขั้นตอนการเตรียมความพร้อมและการนำระบบ PIMS เนี่ยมาใช้ในโรงงาน เราต้องทำอย่างไรบ้าง และมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ ในการทำขั้นตอนการนำระบบ PIMS เนี่ยมาใช้ในโรงงานนะครับ จริงๆแล้วผมขอแบ่งง่ายๆเป็นสี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเรามีความต้องการที่จะติดตามข้อมูลแบบ real time ไหม เรามีการต้องการที่จะจัดการข้อมูลนะครับ ลดการทำงานซ้ำซ้อนของพนักงาน ในแง่ของการกรอกข้อมูล การจัดการข้อมูล และการบริหารข้อมูลหรือเปล่า และเราต้องการที่จะแก้ปัญหาที่ผมกล่าวไปข้างต้น ตั้งแต่ตั้งแต่ section ที่หนึ่งนะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยเราต้องการลดปัญหานั้นไหม ถ้าใช่เนี่ย step แรกครับ step แรกคือ assessment review Assessment Review อะครับคือการที่เรามารีวิวข้อมูลของตัวเอง หรือว่าทรัพย์สินของเราเองเนี่ยว่าเราเข้าใจหรือเปล่าว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกคือ อ่าเป็นในส่วนของตัว Data Assessment เราต้องเข้าใจก่อนว่าข้อมูลของเราเนี่ยณปัจจุบันพวก Report นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันตอบโจทย์เราหรือยัง เรามีข้อมูลเพียงพอหรือยัง ไม่ว่า ในแผนกเรื่องของแผนกผลิต แผนกควบคุมคุณภาพ หรือว่าแผนก Engineering เองก็ตามนะครับ รวมถึงอีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของตัว Automation Assessment นะครับ Automation Assessment เนี่ยเราต้องกลับไปรีวิวต่อว่าตัวเครื่องจักรเรานะครับ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้ไหม ยังเป็นอนาล็อกอยู่หรือเปล่า หรือเป็นดิจิตอลแล้ว ถ้าเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ integrate เข้ากับระบบอื่นๆได้ไหมนะครับ ก็กลับมารีวิวว่า assessment ในส่วนฝั่งของ automation หรือตัวเครื่องจักรเนี่ยเรามีอะไรบ้าง แล้วเชื่อมต่อผ่านโปรโตคอลไหนได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นครับในส่วนของตัว assessment review เนี่ยทำให้เราเข้าใจถึงว่าเรามีข้อมูลอะไรทั้งหมดให้เราเข้าใจตัวเองดีก่อนนะครับ จากนั้นในตัวที่สองครับคือในส่วนของตัว data requirement ก็คือความต้องการข้อมูลเมื่อเราเข้าใจถึงว่าเรามีข้อมูลอะไรแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจต่อว่าเราต้องการข้อมูลอะไรนะครับ ในการเข้า ในความต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยเราจะแบ่งในส่วนของโรงงานเนี่ยเป็นทั้งหมดสามเลเวล เลเวลแรกคือ supervisor level operator level และ management level ครับ ในแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในการความต้องการในการรับรู้ข้อมูลนะครับ เช่นในส่วนแรกคือ supervisor level ให้มามองง่ายๆคือช่างหน้างานนี่แหละครับ ช่างหน้างานเนี่ยหน้าที่ของเขาหน้าที่หลักก็คือควบคุมการผลิตให้เป็นไปตามความต้องการถูกต้องไหมครับ พวก supervisor เนี่ยเขาต้องการดูข้อมูลแบบ real time เพราะเขาต้องการปรับเครื่องจักร เช่น พวกค่าเซนเซอร์ต่างๆว่าจะเป็นค่า temp ค่า speed หรือค่าใดๆต่างๆนะครับ ต้องการรับรู้ข้อมูลระดับวินาทีหรือนาทีเลยด้วยซ้ำ Operator level ครับเขาต้องการดูอะไร Operator level นี่คืออยู่บนแผนกพวกแผนกผลิต แผนกควบคุมคุณภาพนะครับ เขาต้องการดู เค พี ไอ by order ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เช่น order เนี้ยนะครับเกิด yield เท่าไหร่ เกิด cap เท่าไหร่ เกิด loss เท่าไหร่ by order รวมถึงการใช้ energy consumption by order ต่างๆนะครับ เพื่อที่เขาจะควบคุมว่า order เนี้ย เค พี ไอ เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ และในส่วนสุดท้ายคือ management level คือ ในส่วนของตัว top up เลยนะครับ ก็ต้องการดู เค พี ไอ overall เลยว่า ภาพรวมทั้งวันนะครับ มีการผลิตเป็นอย่างไรนะครับ ภาพรวมในระดับ weekly แล้วก็ monthly base นะครับ เป็นอย่างไร เมื่อเราเข้าใจหรือว่าเราเตรียมข้อมูลความต้องการทั้งในส่วนของตัว supervisor level operator level และ management level ได้ครบถ้วนแล้วนะครับทำให้เรากลับมารับรู้ว่าเรามีข้อมูลอะไร และเรารับรู้ว่าเราต้องการข้อมูลอะไรที่จะมาใช้นะครับ ตัวที่ สาม ครับ ตัวสำคัญก็คือการ design blueprint เราจะนำข้อมูลจากตัว Assessment Review ในขั้นตอนที่ หนึ่ง และในส่วนของตัว Data Requirement ในขั้นตอนที่ สอง เนี่ย มาผสมกันเพื่อทำการออกแบบ System Architecture ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าในส่วนของตัว Operational Data เรามีอะไรบ้างนะครับ แบบที่กล่าวไปคือครับ อันแรกคือ Automation Assessment ที่ผมบอกต้องเราต้องรีวิวเนี่ย เราจะมาใช้ในในส่วนของตัว โอ ศูนย์ หนึ่ง ถึง โอ ศูนย์ แปด เลย ทำให้เรารู้ว่าเรามีเครื่องจักรอะไรบ้าง แล้วแต่ละเครื่องจักรเนี่ย เราสามารถเชื่อมผ่านโปรโตคอลอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบด้านล่างได้ชัดเจน ต่อมาเนี่ยเราก็จะ feed ข้อมูลพวกนี้เข้าตัวระบบตัว PIMS หรือ Plant Information Management System จากนั้นแล้วนะครับ ความต้องการข้อมูลใน step ที่ สอง จะมาตอบโจทย์บน Service Data นะครับ ตั้งแต่ S ที่ หนึ่ง ถึง S ที่ เจ็ด ซึ่งในการตอบโจทย์ความต้องการตรงนี้แหละครับ คือเราก็ต้องออกแบบมาแต่โรงงานอาจจะมีความแตกต่างกัน โรงงานก็พวก Plant Monitoring Performance Monitoring Quality Management Maintenance Management หรือว่าตัว Energy Management แต่ละโรงงานไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ แล้วแต่โรงงาน นอกจากนั้นเองเนี่ยในการหาความต้องการเนี่ยอาจจะหาความต้องการไปถึงชั้นของ corporate level เลยด้วยซ้ำพวกที่ว่าเราจะเชื่อมต่อหรือว่าส่งข้อมูลกลับไปชั้นของ อี อาร์ พี เนี่ยเราต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ integrate ข้อมูลแบบไร้รอยต่อตั้งแต่ชั้นชั้น operational technology หรือ data ด้านล่างพวก machine ต่างๆ ยาวจนถึงชั้นของในส่วนของตัว business level นะครับหรือฝั่ง ไอ ที เองก็ตามนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการออกแบบเนี่ยที่ที่เคยทำเนี่ยก็ตั้งแต่การออกแบบลักษณะ tag base เลยในโรงงานว่าเฮ้ยการเชื่อมต่อข้อมูลกับตัวเครื่องจักรเนี่ยเราต้องมีการออกแบบอย่างไร แบ่ง hierarchy ของมันอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว plant นะครับ unit data source area ต่างๆ หรือว่าตัวรหัสเรื่องของ tag นะครับ แล้วก็ใช้เป็นรูปแบบของไฟล์ Excel นี่แหละครับทำการออกแบบเหมือนเป็น blueprint ให้กับโรงงานเลยนะครับ เมื่อเราออกแบบพวกนี้เราก็พร้อมสำหรับจะเอาไปใช้งาน ซึ่งในการออกแบบเมื่อกี้แหละครับ ผมก็จะกลับมารูปเดิมว่าสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเป็นตัวที่ถ้าเราออกแบบตรงนี้ได้ชัดเนี่ยตัวไฟล์ Excel เราเนี่ยก็จะไม่หลุดนะครับ เพราะเราเข้าใจภาพว่าเราต้องการข้อมูลอะไรกันแน่ด้านบน และเราก็รู้ว่าไอ้ข้อมูลด้านบนเนี่ยที่จะตอบโจทย์เช่นนะครับ production monitoring เนี่ย performance monitoring เนี่ยโทษทีครับ เราจะดึงข้อมูลด้านล่างจากระบบไหนบ้าง เช่นเราดึงจาก พี แอล ซี ไหม เราดึงจาก laboratory information management ไหม หรือว่าเราดึงจาก inspection ไหมนะครับทำให้เราเข้าใจภาพทั้งหมดทำให้เราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของการนำมา implement บนระบบนะครับ ก็นำในเรื่องของในส่วนของตัว blueprint ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ มา implement บนระบบได้เลยนะครับ และในส่วนสุดท้ายครับคือ case study ที่เรามีเราได้ไปทำกับทางโรงงานแป้งนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าในส่วนของตัวโรงงานแป้งที่เราทำเนี่ยเราเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวระบบ ไอ คิว เองเนี่ยเราก็เป็น Plant Information Management System นะครับ ตามที่หัวข้อวันนี้ที่เรามาแนะนำเลย ก็มีตั้งแต่การเชื่อมต่อข้อมูล การจัดการข้อมูลต่างๆ หรือว่าการ integrate data ไปยังระบบอื่นๆ รวมถึงการจัดการเรื่องของฟอร์ม การติดตามข้อมูลต่างๆ หรือว่ามี intelligence system ในการที่จะพยากรณ์ข้อมูลในกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งในส่วนของการที่เราออกแบบเนี่ยเราพยายามที่จะออกแบบไม่ใช่แค่ว่าการเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องจักร แต่เราสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบภายนอกได้ นะครับ รวมถึงการ integrate data ไปยังระบบอื่นๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนที่เราไปทำที่โรงงานแป้งมันเนี่ยเราก็เริ่มตั้งแต่การดีไซน์ blueprint เช่นเดียวกับตอนที่ผมกล่าวไปข้างต้นเลยครับ เกี่ยวกับว่าขั้นตอนในการทำนะครับ ในขั้นตอนที่สามเนาะว่าเราจะดีไซน์ blueprint ยังไง เราก็ออกแบบ track แบบนี้แหละครับ ออกแบบ track ให้มันครบถ้วนต่อตัว System Architecture ที่เราออกแบบไว้นะครับ ในแต่ละ operational โอ ศูนย์ หนึ่ง ถึง โอ ศูนย์ แปด แล้วก็ให้ตอบโจทย์ Service ที่อยู่ใน เอส ศูนย์ หนึ่ง ถึง เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็ในการ implement เนี่ยเราก็มีการสร้างเรื่องของตัว track ในการทั้งเก็บข้อมูล การเชื่อมต่อข้อมูลเครื่องจักร หรือการคำนวณค่า เค พี ไอ ต่างๆ ให้ตอบโจทย์ฝั่ง production ฝั่ง คิว ซี หรือฝั่ง engineering นะครับ แล้วก็จะมีฟอร์มที่ใช้ในการกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถจากเดิมกรอกข้อมูลลงกระดาษเนี่ย เราก็เปลี่ยนใหม่เป็นกรอกข้อมูลผ่านตัว Smart Device แทนนะครับ ก็สามารถเปิดผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ผมก็จะเลยบอกว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายแล้วประโยชน์มันคืออะไร ประโยชน์คือเราสามารถลดการทำงานซ้ำซ้อนของพนักงานไปได้แล้ว อย่างอย่างไรนะครับ ก็คือว่าจากเดิมคนที่กรอกข้อมูลลงกระดาษเนี่ย ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นกรอกผ่าน Smart Device แทน จากนั้นข้อมูลจะถูก feed เข้าระบบ และทำการ auto ในการ calculate ค่า เค พี ไอ ให้เราเลย และทำการ auto ในการ generate report ให้ตอบโจทย์ แผนก production แผนก คิว ซี หรือแผนก engineering เราไม่ต้องมาทำ routine ทุกวันแล้วครับ กรอกข้อมูลปุ๊บ ระบบจัดการให้หมด ในทุกๆเช้าก็จะมี report เนี่ยส่งให้แต่ละแผนกนะครับทำให้ human error ที่เกิดขึ้นเนี่ยลดลงด้วยนะครับ เพราะว่าคนไม่ต้องไปนั่งอ่านจากตัวกระดาษแล้ว แล้วมานั่ง key in เข้าระบบอีก ตรงนี้ก็มี error เกิดขึ้นหนึ่งที่ หรือว่าในส่วนของการจดข้อมูลอ่านลายมือไม่ออกเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่เช่นเดียวกัน ก็สามารถลดตรงนี้ได้ Data Speed เร็วขึ้นมากครับ แค่กรอกปุ๊บข้อมูลถูก feed เข้าระบบ Operator ด้านบนเนี่ยสามารถรับรู้ได้เลยว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ข้อมูลเป็นอย่างไร จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานได้อย่างไรนะครับ รวมถึงอีกส่วนหนึ่งคือสามารถ build in เรื่องของตัว real time monitoring real time monitoring เนี่ยจริงๆ มันมี case study อีกตัวหนึ่งที่เราทำ co กับโรงงานพลาสติก แต่ว่าอาจจะ sharing ให้ฟังก็คือว่าคือณปัจจุบันนะครับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ track ข้อมูลได้แบบ real time ทำให้เขาต้องเผื่อเรื่องของพวกความหนาถุง พวกของความ หนาถุงเนื่องจากว่า operator หน้างานเนี่ยอาจจะไม่สามารถ handle ได้ตามความต้องการนะครับเขาเลยต้องเผื่อไว้ แต่เมื่อเขาไปติดเข้าอ่าติดเรื่องของตัวเซนเซอร์แล้วก็ระบบเนี่ยเขาเปลี่ยนจากเดิมเลยจากความหนาถุงไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับสามารถ save เงินให้เขาได้ล้านกว่าบาทต่อปี ซึ่งตรงนี้เราต้องหา point ที่สำคัญต่อ อุตสาหกรรมนั้นๆ แล้วก็ต่อโรงงานนั้นๆนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้นมาแล้วก็ดูที่เป็น critical point นะครับ นอกจากนั้นเองครับ ในฝั่งของตัวที่เป็นฝั่ง operator แล้วก็ management level เนี่ยที่ต้องการดูค่าพวก dashboard ต่างๆเนี่ย ก็สามารถทำพวก planning management ได้นะครับ ว่าดูเรื่องของตัว operation planning ว่าเป็นไปตามแผนเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูเทียบกับตัว actual plan ว่าเป็นอย่างไร แล้วมัน diff ต่อกัน แค่ไหนนะครับ รวมถึงการ track by order ว่าเป็นอย่างไรด้วยนะครับ ว่าการทำงานเนี่ยหรือการผลิตเนี่ยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ตัวของ production performance นะครับ ในฝั่งของที่เป็น โอ อี เองก็ตามนะครับ หรือว่าในส่วนของตัว percent A percent P percent Q นะครับ รวมถึงการใช้งานเรื่องของตัว production rate การดูเรื่องของตัว energy consumption ต่างๆนะครับ ค่า พี เอช ต่างๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายคือ quality management นะครับ ก็คือดูพวกค่า พี เอช ดูค่า moisture หรือว่าดูค่า เค พี ไอ ต่างๆ ที่ฝั่งควบคุมคุณภาพในแต่ละโรงงานเนี่ยต้องการดู จากที่ผมกล่าวไปข้างต้นครับ เราจะเห็นภาพว่าจริงๆ แล้วระบบ PIMS เนี่ยเข้ามาและช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อนของพนักงานในแง่ของการกรอกข้อมูลนะครับ จากเดิมกรอกบนกระดาษก็เปลี่ยนเป็นกรอกผ่าน Smart Device ที่ผมบอกนะครับ ลดการทำงานซ้ำซ้อนพนักงาน ไม่ต้องมานั่ง key in นะครับ ไม่ต้องมานั่ง generate report ในทุกๆเช้านะครับ รับรู้ข้อมูลแบบ real time อีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยให้ติดตามข้อมูลได้แบบ real time และสามารถที่จะ detect ความผิดปกติของรายการผลิตเนี่ยได้อย่างทันท่วงที เมื่อสมมุติว่าคุณภาพเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการและก็สามารถที่จะสั่งงานนะครับว่าการหยุดเครื่องหรือว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวค่าต่างๆ ในกระบวนการผลิตเนี่ยได้ตามต้องการนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ รวมถึงโครงการ ในส่วนของตัว DigiTech ASEAN นะครับ แล้วก็ทาง Software Park เองก็ดีที่มอบโอกาสให้เข้ามาบรรยายนะครับ แล้วก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดในการที่มา present ให้ฟังนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วย รวมถึงสุดท้ายนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจที่ตัวแพลตฟอร์ม หรือในเรื่องของการปรึกษาในแง่ของแพลตฟอร์มสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ไม่ไม่ใช่แค่ในส่วนของตัว PIMS แพลตฟอร์มเองนะครับ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ฝากบริษัท ไอ คิว ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ